ในที่สุดหลังการแข่งขันยาวนานถึง สี่ เดือน รายการ Queendom สอง ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ขึ้นชื่อว่าเป็นรายการแข่งขัน แน่นอนว่าต้องมีการแพ้ชนะเกิดขึ้น และมันอาจจะกลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วโดยเฉพาะรายการการแข่งขันของ Mnet ที่จะมีคนออกมาเรียกร้องหรือแสดงความไม่พอใจกับผลที่ออกมา จนล่าสุด Mnet ต้องออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้เลยทีเดียวสำหรับตัวผมนั้น ผลที่ออกมามันก็สมเหตุสมผลแล้ว ซึ่งคนที่รับชมหรือติดตามรายการอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ก็น่าจะมีความเห็นที่ใกล้เคียงกับผมพอสมควร เพราะในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด อูจูซุนยอ คือวงที่มีการแสดงอยู่ในระดับมาตรฐานทุกรอบ และอันดับการแสดงของพวกเธอก็ไม่เคยอยู่ต่ำกว่าอันดับ สาม เลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมาของรายการนี้ ก็ไม่เคยเป็นการตัดสินผู้ชนะจากเพียงรอบเดียว แต่เป็นการรวมคะแนนที่ผ่านมาทั้งหมด ซึ่งอูจูซุนยอที่คะแนนดีมาตลอด จึงชนะไปอย่างไม่มีข้อกังขา นี่คือช่วงเวลาที่ดีมากของพวกเธอ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่วงกำลังจะอายุ เจ็ด ปี ช่วงเวลาที่นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงไอดอล มันจะกลายเป็นหนึ่งในการรับประกันว่าพวกเธอจะสามารถไปต่อได้อย่างแน่นอน สำหรับอันดับ สอง อย่างอีดาเลซอนยอ ก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก จากความโชคร้ายที่เกิดกับพวกเธอในช่วงต้นรายการ กลับกลายมาเป็น สอง วงสุดท้าย พลิกกระดานกลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ รายการนี้ได้กลายมาเป็นพื้นที่ให้พวกเธอได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ และทำให้ผู้คนมากมายได้รู้ถึงพลังที่แท้จริงของพวกเธอ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรต้องเสียใจ เพราะพวกเธอได้สร้างตำนานทิ้งไว้ในรายการนี้อย่างเรียบร้อยแล้วครับ อันดับ สาม อย่าง บี บี จี ที่เต็มที่กับการแสดงทุกรอบ แต่จุดประสงค์หลักที่แท้จริงของพวกเธอ ยิ่งกว่าชัยชนะใดๆทั้งหมด ก็คงจะเป็นการทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ ทั้งการปิดฉากเรื่องราวของยอจาชิงกูอย่างเป็นทางการ การนำเพลงของวงเก่าที่ไม่ได้ถูกปล่อยออกมา มาใช้ในการแสดงรอบสุดท้าย และการเดินหน้าต่อจากนี้ในฐานะของ บี บี จี ก็เรียกได้ว่าพวกเธอได้บรรลุเป้าหมายทุกอย่าง และเส้นทางต่อจากนี้ของพวกเธอก็นับว่าน่าจับตามองจริงๆครับฮโยลินที่อยู่อันดับ สี่ ที่ชนะมาตลอดในการแข่งขัน สอง รอบแรก คะแนนกลับต้องมาตกในช่วงท้ายอย่างน่าเสียดาย แต่ที่ไม่เคยตกลงเลยคือการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอ ที่แม้แต่ในรอบสุดท้ายก็ยังทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้าง และยอมรับกันทั่วว่าเธอเป็นคนที่เก่งที่สุดในรายการนี้จริงๆ ซึ่งเธอก็ได้แฟนยุคใหม่เพิ่มขึ้นจากการมารายการนี้อย่างมากมาย คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มครับ Kep1er น่าจะเป็นวงเดียวในรายการนี้ ที่อันดับคะแนนของพวกเธอนั้นไม่ค่อยจะดีนักตลอดทั้งรายการ ซึ่งก็ต้องอย่าลืมว่าพวกเธอเป็นวงที่อายุยังไม่ถึงครึ่งปีเสียด้วยซ้ำ แต่สามารถขึ้นไปแสดงในระดับเดียวกันกับรุ่นพี่หลายๆคนได้ถึงขนาดนี้ ก็สุดยอดมากๆแล้ว และเอาจริงๆ Kep1er เป็นวงที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องที่สุดในรายการ ทุกการแสดงของพวกเธอนั้นดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว จนในรอบสุดท้ายดีกว่าการแสดงของวงอื่นๆหลายๆวงเสียอีก และมันยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกเธอเท่านั้น จากนี้ก็ขอให้สมาชิกวงพักผ่อนกายและใจอย่างเต็มที่ เพราะช่วงเวลาของ Kep1er นั้นมันจะมาถึงอย่างแน่นอนครับ และวงสุดท้าย Brave Girls ที่ผมขอยกคำพูดของพวกเธอมาเลยจะเหมาะสมที่สุด คำพูดที่ว่าพวกเธอได้ทำทุกอย่างใน สี่ เดือนของรายการนี้ มากกว่าช่วงเวลา สี่ ปีที่ทำกิจกรรมมาเสียอีก นี่คือประสบการณ์สุดล้ำค่าที่หาไม่ได้ง่ายๆ ช่วยให้พวกเธอได้เติบโต รวมถึงโมเมนต์สุดน่าประทับใจที่ทำให้พวกเธอได้ไต่กลับมาอีกครั้ง ก็เรียกได้ว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ผิดในการเข้าร่วมรายการนี้ของพวกเธอครับ Queendom สอง ได้จบลงอย่างเป็นทางการแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องมาดราม่าถกเถียงกัน ในเมื่อพวกเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ สิ่งที่พวกเราควรทำคือการเฉลิมฉลองช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นในรายการ โมเมนต์สุดน่าประทับใจของผู้เข้าแข่งขัน การแสดงที่ได้เห็นศิลปินคนโปรดของเราโชว์ฝีมือ และแม้ว่าทุกวันพฤหัสต่อจากนี้จะไม่มีตอนใหม่อีกแล้ว แต่ศิลปินทุกวงก็ยังเดินหน้าปล่อยผลงานใหม่กันต่อไป ซึ่งหลังจากรายการจบเพียงหนึ่งวัน หลายต่อหลายวงก็เริ่มเดินหน้ากันเป็นที่เรียบร้อย อย่ามัวจมอยู่แต่ในอดีต และมาตื่นเต้นกับการเติบโตของพวกเธอ ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้กันดีกว่าครับ ขอขอบคุณสมาชิกระดับเดบิวต์รายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผมกันเยอะๆนะครับ